Backpack is we go inside.
No, not today. Not today. There's two of us. You have to dive.
ภาพนี้ครับ สวัสดีครับผมชื่อดอมครับ
แต่ตอนนี้ก็ช็อกมากยัง ตั้งหลักกันไม่ได้ครับ ก็อย่างที่รู้ว่าคนจะรัก น้องแล้วก็ติดตามน้องเขาเยอะยังไม่มีการพูดคุยอะไรครับทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจหมดครับก็
หรือยังไง
ให้กำลังใจกัน ก็ปลอบใจกันก่อนครับช่วงนี้เพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดอะไรมากจาก อย่างเป็นทางการนี่ยังไม่มีรายละเอียดมาครับ แต่ตอนนี้ก็ช็อกมากยังตั้งหลักกันไม่ได้ครับ ก็อย่างที่รู้ว่าคนจะรัก น้องแล้วก็ติดตามน้องเขาเยอะครับ
ตกลงเขาเสียชีวิตที่ไหนฮะ
ที่ประเทศอังกฤษนะครับที่ผมดูจากในเพจต่างๆมานะครับคือรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ผมก็ยังไม่ทราบอะไรเลยนะครับก็ยังช็อกอยู่ครับตอนนี้ เสียใจนะครับเสียใจเพราะว่าอนาคตน้องเขาก็กำลังไปด้วยดีแล้วก็ตั้งแต่ น้องเขามาเริ่มฝึกหัดเล่นฟุตบอลกับผมก็พยายามให้ข้อคิดให้แง่คิดในเรื่องของฟุตบอลเขาเท่าที่ผมพอจะมีความรู้ครับส่วนน้องเขาได้ไปต่อยอดถึงอังกฤษก็สร้างความภาคภูมิใจให้กับ พวกเราทั้งทีมแล้วก็ทั้งกลุ่มเพื่อนๆ กลุ่มโค้ชที่เคยสอนน้องดอมทุกคนนะครับ ยังไม่มีการพูดคุยอะไรครับทุกคนอยู่ในอาการโศกเศร้าเสียใจหมดครับก็
หรือยังไง
ให้กำลังใจกัน ก็ปลอบใจกันก่อนครับช่วงนี้เพราะว่ายังไม่มีรายละเอียดอะไรมากจาก อย่างเป็นทางการนี่ยังไม่มีรายละเอียดมาครับ
Backpack is we go inside.
No, not today. Not today.
ภาพนี้ครับ สวัสดีครับผมชื่อดอมครับ